หน่อยพี่มิน
อุ๊ยคนสาดเนาะ
ทำไมเดินตามแบบนั้น
ยางน้ำแม่สบวัน
ผู้หลายหน่อยพี่มิน
ผู้ใดป้อนนมยางน้ำผู้นั้นบ่จ๊ะนี่
ฮะ
ผู้ใดป้อนนมยางน้ำผู้นั้นติ
พี่มินมาดูบุญหลายหน่อย ให้บุญหลายไปอยู่ด้วย
เดินนำเลย
เออ เป็นตะไหวบ่ล่ะ หือเป็นตะหม่อมเมษาเออพฤษภาบ่ล่ะคือยังผู้น้อย
มันก็สิสี่หมื่นนึงเนาะ
บ่
คน
ยางน้ำ
พี่มิน มาแม่มาแม่มาบุญหลาย มาหาพี่มินเร็ว
เดินนำคนป้อนนม อืม ให้อยู่เป็นน่ะ สี่วันโอ้พี่แดงหมดทุกตัวทั้งตัวเลย
บ่
ขนตาก็แดง เนี่ย
เจ้าเมืองบ่
เออ
บ่ความมันคือเจ้าเมืองบ่
จมูกก็แดง อืม โตไวๆเด้อแข็งแรงแข็งแรง
ใช่แม่มัน
ปุ่นนอนอยู่
โอ้ยนั่นบ่แม่มัน
ทองดำบ่
อ๋อมันคือคลอดได้
เอาก็ยังว่ามันตกแล้วสองมือขอดเลย
บ่อ๋อ
ให้จนบ่ตาย
อืม ฝันด้วยฝันมา
แต่ว่าเอิญมันบอกบุญหลาย
ตาย ก็อยู่เป็นน่ะ
นี่คือเจียน
คันคันหิวนมแห้งแลน้ำก้น
นี่คือสั่งอันนั้นให้จังเอาลงมามื้ออื่นจังเอาแนวต้มน้ำลงมาจังบ่ยาก
เอาอัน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  นมมันมันคือเปลืองใช่บัดมันสิหลายห้ลาย
โอ ย บ่เปื่อยจังได
ป้าดเลย
แอมามามา มายายเร็วๆ มามายายอยู่นะหายายอยู่นะ กูจะนอนรอ ไปยังกูว่าไทยเรากูกูหน่ายวะกูเตอเถียงกับยายกูหน่อยมามา
อุ้ยนู่นรังใหญ่อยู่ข้างบนนู่น นั่นล่ะ
โอ้ย
มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
ที่แม่อยู่ติ
ใช่นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเอาเรื่อยๆเลยเขย่าเลย
ไหนลงลงอยู่บ่
ลงลงลง
แม่อยู่บ่
จ้าลงตะกาอยู่ ยัง นั่นแหละเบาๆเบาๆมันจะเริ่มมาทางซ้ายแล้วไข่
มาทางซ้ายไปทางนี้บ่
เออไข่มันหล่นออกจากตะกร้าหน่อยนึง
โอ้
แต่ว่ามันส่วนใหญ่ก็หล่นในตะกร้านั่นแหละ
บ่
อู้ไข่เต็มเลย
ใครผ่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไข่ใหญ่ ยังไม่หมดนะเยอะมาก เดี๋ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้รังเดิมอันเมื่อกี้นะคะ ได้มาอีกใต้รัง นะโอ้กัดเต็มเลย มันเป็นตัวหมดแล้ว โอ้เต็มเลยรังนี้ มีแต่ไข่ใหญ่
ลงไหม
ๆลงจ้ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ โอ้โอ้มดกัด ได้ปะ มันติดอันผ้าเหรอ ติดผ้าข้างหลังอ่ะสแลน
มีบ้างไหม
นี่จ้ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ที่เราใช้วิธีในการเอาไข่ลงน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะรักษาแม่มดแดงไว้นะคะ แบบนี้เขาจะแค่สลบน้ำนะคะ เราก็รีบเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ต้นไม้เหมือนเดิม พอเขาฟื้นเขาก็จะกลับขึ้นไปบนต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ เอาไว้ให้เรากินปีหน้า เยอะเลย เนี่ยคะสาย รักในการปลูกป่านะคะ ใครอยากเลี้ยงมดแดงเอาไว้ สอยไข่มดแดงกินนะคะ ไม้มะค่า ไข่ทำรังเยอะที่สุดเลยนะคะ หัดบินเหรอ นี่คือป่าปลูกนะคะ ต้นนี้เป็นมะฮอกกานี ยังไม่มีมดอยู่นะคะ เราจะเอา มดแดงที่เราแหย่เมื่อกี้มาปล่อย ให้เขาอยู่ใหม่นะคะ ขยายไว้ในป่า เขาแค่สลบนะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะฟื้น เขาจะปล่อยไว้แบบนี้ พอเขาฟื้นแล้วเขาก็จะคืนกับต้นไม้ใหม่นะคะ ถ้าทำแบบนี้เราก็จะมีไข่กินทุกปีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำร้าย ตัวที่เป็นแม่ ที่เป็นคนไข่นะคะ ก็คือตัวมดแดง ไข่มดแดง สดๆเลย แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไปแกงใส่หวายนะคะ วันนี้เราจะแกงหวาย เดี๋ยวเหลือไปตัดหวายต่อ เดี๋ยวตามไปตัดหวายกันนะคะ ใบที่เราใช้รองเป็นใบยางนานะคะ ที่เราปลูกไว้ ใบใหญ่มากปีนี้ ต้นกำลังใหญ่ อันนี้ก็ผลผลิตจากสวนป่าของเรา คุ้มค่าค่ะ เราก็จะขุดข่าไปใส่ด้วยนะคะ ข่านี้เป็นข่าป่า ข่าป่าเป็นข่าที่หอมมาก เราจะใช้แค่หน่อเดียวเล็กๆ เพราะว่าแค่หน่อเดียวก็เผ็ดร้อนแรงมาก อันนี้เราเอามาปลูกไว้นะคะ ต้องพยายามหามาปลูก เราต้องสร้างป่าเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นป่าของตัวเอง ใกล้ๆตรงนั้นของข่าป่าก็จะเป็นหวายนะคะ พยายามเอามาโรยไว้ให้ขึ้นไปเลย นี่ ข่าป่านะคะ ข่านี้ เป็นข่าที่เผ็ดมาก มด มดแดง
โอ้ยสบายมดแดงมาจากไหน
ต้นนี้คือต้นหวายนะคะ มีใครรู้จักบ้าง วันนี้เราจะแกงหวายกัน ตรงนี้น่าจะได้แค่หน่อเดียวนะคะ จะเอาแค่ต้นนี้ เพราะต้นนี้มีลูกนะคะ จะเก็บไว้ก่อน ผมจะเอาลูกไว้ เอาไปโรยที่ป่า ให้แก่ก่อน ยังไม่แก่นะคะ แต่แบบนี้ก็กินได้นะคะ ใครเคยกินบ้าง นี่ลูกหวาย ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ ในการกินแกงหวายครั้งหนึ่ง เพราะว่าหนามเจ็บปวดมาก จะต้องใช้ความระมัดระวัง
ทั้งหลายทั้งมดแดงเลย
ตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่มีหน่อ เพิ่งต้นเล็ก เอาไว้ก่อน ทำหวายต้องเป็นผู้ที่เคยทำแล้วนะคะ ทำมานานแล้ว ชำนาญ เพราะว่าโดยส่วนตัวคนที่ถ่ายอยู่ก็ทำไม่ได้นะคะ ต่อให้อยู่มานานแล้วก็ยังทำไม่ได้ ปักมือค่ะ นี่ได้แล้ว ของแกงหวายจะเยอะมากนะคะ เครื่องเขา มีหน่อหวาย มีข่า มีบอน มีไข่มดแดง แล้วก็อีกหลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมก่อน ส่วนของตรงนี้ของตะกร้าที่สานนะคะ ก็เป็นส่วนของต้นหวายที่เราตัดไปแกงนะคะ เป็นส่วนเดียวกัน แต่ว่าที่เราเอาไปแกงคือส่วนของยอด ตรงนี้ก็คือต้นของเขานะคะ นี่หูตะกร้าหวาย นี่คือส่วนที่ปอกออกมาแล้วนะคะ ของหวาย จะเป็นแบบนี้ ทั้งหมดนี้กินได้ไม่ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้คือแข็งๆกินไม่ได้นะคะ จะกินแค่ตรงอ่อนๆ ตรงนี้ นิ่มๆ เราก็จะไปหั่น ต้มก่อนนะคะ ถึงจะแกงได้
บางคนเขาก็แกงเลย
แกงเลยเหรอ
อืมบางคนแต่เราต้องต้นคมคม
ต้องมืออาชีพจริงๆ นี่ กินได้ไม่หมดนะคะ นี่ ตรงแข็งๆ เราไม่กินนะคะ กินตรงอ่อนๆ